เย่อุ้ยวันนี้ได้ห้องไวคือดี ปกติคือช้ามาก
ก็
เกิดในโรงงานนะเกิดในโรงงาน อุ้ยโจ๊กเกอร์ อุ้ยไม่เอาหมอแพ้โจ๊กเกอร์
เอง ไม่เหมือนจะเต้น มาล่ากูละอืม
โอ้ยมาแล้ว
ทำไมไม่ ไม่เอา ไม่เอาโตไม่เอา skin มาใส่
อะไรนะ
อย่านะวันนี้เอา skin ทองมา
พี่รับว่าไงนะ
ไม่ของพี่ ในฮิปไอดีนี้มันมี skin ไอ้น่ะจำกัดอยู่
โอ้เห็นออร่ามาแล้ว
ตอนนี้พี่รับไปตั้งใจเนี่ย
ไม่ของพีมอ่ะเอา skin ไหมปะ
ทำไม
โอ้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 มันมาหาน้องมันมาหาน้อง
คงใจพี่ไม่
เอาไงเอาไงพี่เอาไง ไม่มีบิงเหรอพี่
ต้อง
วายขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะไม่รอแล้วค่ะ
ที่ปั่นเลยจ้ะที่ ใส่
โอ้ยมันเอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่ โอ้ยไม่น่าไปพับเลย
เสียงนกมาดิงเกล
ใจจะขาดแล้ว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สวัสดีครับ
ว้ายไอ้เหี้ยบิง
บิงว่าวแน่
เอาไม่พังไม้ด้วยชาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใครปั่นเครื่องนั้นไหม้
โอ ย พี่เครื่องพี่เครื่องพี่
มันทำไมมันมีเปอร์เซ็นต์ลดด้วยตรงนี้เหรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ยลืมเอาไฟล์วิวเอฟเฟกมา
พี่ดูพี่ดูพี่ดูเครื่อง
อุ้ยไม่มีไม้ให้เล่นแล้วจะล้มแล้วนะ
อะไรนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะล้มแล้วไอ้เหี้ย
อารมณ์บ้านเล็ก
อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย จะตายแล้วเนี่ย พี่บล็อกสวย
เหรอ
โอ้ยอย่ามาทำกู
พี่ต้องให้โอกาสพี่พูดอีกทีนึง อะไรนะ ทำไมพี่เราเห็น
ไอ้เหี้ยยิ้มบล็อกหน่อยไม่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  เอือกล้มแล้ว อืมโอ้ยช้ำอยู่สามเครื่อง
เด็ก
มันเอาลงห้องวีไอ้เหี้ยห้องวี
อีก5 วิ
โอ้จะหลุดแล้วมันก็ไม่หลุดให้กูเนาะ โอเคช่ำ
เดี๋ยวเราไปช่วยเองเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตัวเอง
ห้าเครื่องปะเนี่ยจูห้าเครื่องปะเนี่ย
ห้าเครื่องค่ะพี่ตอนนี้ถามจริง
ให้จุดบอกนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มีไทยไหมเนี่ย สวย เฮ้ยนายอีฟดึงเลย เอ้าฟาโรเลดี้ไม่ใช่พีมเหรอพีมบล็อกหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวเราทำ
ใครจุดเนี่ย
เสีย
เออ
โอ
ใช่ใครก็มา
้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
เฮ้ยจะล้มแล้วใครจุดอะไรแบบนี้
เอ้า อีบ้า
เฮ้ยมันเห็น
บีบแต่หาป้ามึงกะ ไอ้ใครอีกเนี่ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ
โอ๊
้
ย
ย
กูจะบ้า
อะไรเนี่ยใครจุด
พี่เองพี่เห็นมันเห็นมัน
เอียจุดอะไร
เก่งนัก อีสัตว์ เก่งนัก อีสัตว์
ออกไปเลยต้องทำไมไม่รีบไปเปิดประตูแล้วออกไปล่ะ โอ้จะหลุดแล้ว
ทำไมไปทางไหนกันนะ
เดี๋ยวผมไปประตูพี่ยับดีกว่าพี่ยับเปิดละ
ไปไปออกไปเลย
โอเค
คือตอนนี้ถ้าน้องโดนตีคือน้องล้มเลยใช่ปะน้องไม่มีติดอันนี้เลยใช่ปะ
ใช่เพราะว่ามันมีตาแดง
เสียวเวอร์โคตรเสียว มาออกทางนี้ดีกว่าไหมมันหนุกยิ่ง
เอ อุ้ยมันแค้นแล้วอ่ะโจ๊กก็แค้นจัด
เออ
อ๋อคำไม่ได้ตั้งใจ ชนะแล้วเอ
ไม่รอด
ชนะชนะ โอเคชนะ วันนี้ดีใจมากได้คลิปแล้ว ฮัลโหลยังอยู่เปล่า ไปเอาบอทออกก่อนได้คลิปและดีใจมาก กดยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ข้อความ ครับ